สวัสดีครับ มาพบกับช่องสองแสบ Channel ครับสองแสบ Channel สองแสบ Channel ครับ ครับ สวัสดีแฟนคลับสาวน้อยเพชรแพงแฟนคลับพ่อโจแฟนแฟนคลับน้องอิงนะครับนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปนี้ครับ นี่ครับนะครับ ของแท้ครับคลิปนี้ของแท้ของแท้ครับนะครับ ของแท้ครับคลิป เบื้องหลังนะครับ การถ่ายทำ เอ็ม วี นะครับ เพลงส่างบ่สมน้องฮักเนาะนะครับ ที่น้องอิง featuring กับแม่จินตหราเนาะนะครับปล่อยออกมาได้สิบชั่วโมงติดยี่สิบสองมาแรงครับนะครับโอ้โหสุดยอดครับคนลุกครับของแท้ครับของแท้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 นะครับนะครับสิบชั่วโมงติดยี่สิบสองมาแรงบ่ธรรมดาครับขนลุกครับนะครับแม่จินเพิ่นปล่อยเบื้องหลังอยู่ทางช่องจินตหรา Channel Official นะครับปล่อยมาได้สิบกว่าชั่วโมงนะครับ ติดยี่สิบสองมาแรงนะครับบ่ธรรมดานะครับนะครับเนาะถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่นะครับและอีกอย่างหนึ่งอ่า เอ็ม วี ก็ถ่ายทำอยู่ศาลแม่ฮันดีนะครับหลักๆนะครับ ถือว่าสุดยอดมากๆครับ teaser ยังไม่ออกได้ครับ แค่เบื้องหลังการถ่าย เอ็ม วี เฉยนะครับเนาะก็ถือว่าเยี่ยมยอดเลยครับนะครับผู้ใดเข้าไปเม่นน้ำไปไปเม่นเบื้องแน่ครับ อยู่ช่องแม่จินนะครับนะครับ ผมเม่นประมาณเป็นสิบเม่นแล้วครับ ผมจะเห็นว่าสองแสบ Channel สองแสบ Channel จะเห็นอยู่นะเม่นอยู่ช่องแม่จินนะครับนะสุดยอดครับขนลุกเลยครับ ติดยี่สิบสองมาแรงผมว่าอาจอาจจะขยับขึ้นเรื่อยๆก็ได้นะครับ มาแรงนะครับยอดวิวกับปลาเข้าไปสามหมื่นกว่าหรือมั้งครับขนาดยอดวิวแค่หลักหมื่นนะครับแต่ยังติดมาแรงนะครับบ่ธรรมดาครับ ส่างบ่สมน้องฮักครับ ผมว่าถึงมาแรงแต่แท้ครับ วันที่ยี่สิบเอ็ดนี่ครับเก้าโมงเช้าเด้ออยู่ทางช่อง จินตหรา Channel Official นะครับ ทางช่องแม่จินนะครับเพิ่นปล่อยทางช่องแม่จินนะครับนะครับ สุดยอดครับคนลุกครับ นี่ครับ ผู้ใดมีความคิดเห็นจังใดก็ คอมเมนต์มาบอกนะครับ นะครับ ผู้ใดมีความคิดเห็นจังใดกับเพลงส่างบ่สมน้องฮักเมนต์มาบอกครับใต้คลิปนี้เด้อครับ นะครับ แล้วก็อย่าลืมวันที่ยี่สิบเอ็ดเด้อ ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเก้าโมงเช้าที่ช่อง นะครับ เพิ่นสิปล่อยที่ช่อง ช่องนะครับ ช่องนะครับ จินตรา Channel Official นะครับ สำหรับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ก็รอดันรอแชร์รอเชียร์นะครับรอถล่มคอมเมนต์รอแชร์นะครับกดแชร์ไปหลายกลุ่มครับ นะครับ ฝากไว้ครับ ส่างบ่สมน้องฮักครับ นะครับท้ายคลิปนี้ก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับเนาะ และสองแสบจะมีคลิปดีๆมาฝาก อีกครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ